สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาแนวทางของวัน ศุกร์จ้าวันที่สี่เดือนสี่เมษายนจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราจะเมื่อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าและก็ตามเคยเราจะสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเราจ้าเอาก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของที่สี่เดือนสี่มื้อนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผล ของวันที่ สองเดือนสี่กันก่อนจะวันพุธที่ผ่านมาจะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้า สำหรับสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูดสองตัวเด่นไปที่สองและสามกันเด่นศูนย์ สำหรับผลจะหกตัวคือ สาม เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ เก้าจ้า สำหรับล่างหกตัวนี่คือสาม เจ็ดเนาะถือว่ามาตรงๆอันนี้คือล่างหกตัวเนาะจ้าอ่าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดถ้านำไปเป็นแนวทางในหลังของหกตัวถือว่ามาได้แบบตรงๆเลยเนาะอันนี้บ่ว่ากันเนาะจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละพื้นที่อาจจะแตกต่างกันไปเนาะเด่นสามรูดสามมาจ้า สำหรับสองตัวหลังของเฮาจ้า คือศูนย์ หกสุดสี่ตัวสำหรับศูนย์ หกเด่นชุดกันของเฮาเด่นศูนย์จ้าศูนย์ หกถือว่าจับคู่เข่าตรงๆเด้อจ้ามาเน้นๆเลย อ้าวตรงๆเน้นๆจ้าสำหรับล่างสุดสี่ตัวของเฮาจ้าปังเด้อจ้าบน หกศูนย์เก้า สองตัวบนคือศูนย์เก้าโอ้โหศูนย์บนศูนย์ล่างกันเลยทีเดียวเนาะศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เก้าตัวเดียวกันเนาะจ้าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี จะได้นำไปเป็นแนวทางและกลับหัวอีกแค่นิดเดียวเนาะศูนย์หก ศูนย์เก้านี่เต็มๆเลยทางบนทางล่างเนาะตรงๆตัวเน้นเลย ศูนย์หกกับศูนย์เก้าเนาะโอ้โหเป็นไปได้ ถ้าถ้ายิบ ยิบจับศูนย์ไปวิ่งไปรูดนี่ถือว่าบนบนล่างเลยเนาะสำหรับ หวยลาวพัฒนาของเฮางวดนี้เนาะจะมาศูนย์บนศูนย์ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ อ่าสำหรับสูตรสามตัวของเฮาผ่านไปจากสูตรสามตัวมือนี้มีสามหกศูนย์เนาะมีสามหกศูนย์เข้ามา หกศูนย์เก้าถือว่าเสียดเสียดอยู่เนาะจ้ะ หกมี ศูนย์มีเก้ากับสามจะห่าง นิดเดียวเนาะ อ่านี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่สองเราจะตามนี่เลยจะสำหรับลาวพัฒนาของเราเนาะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามรายการเนาะจะเข้าสองตัวหลังเต็มๆทั้งหลังหกตัวแล้วก็หลังสี่ตัวจ้า เอาวันที่สี่มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากลาวพัฒนาแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวถือว่าผ่านไปเนาะอ่ามือหนึ่งเนาะจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเราโอ้โห การเด่นสูตรกับบริเอาไปฟันไปวิ่งไปรูดสูตรเม็ดเดียวเลยเนาะถ้าไปวิ่งไปรูดสูตรเม็ดเดียวถือว่าปังเนาะ พอสูตรเดิมสูตรหลักไอ้จอยกันให้ศูนย์แหละเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปวิ่งสูตรเม็ดเดียว สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าวันนี้เลขเด่น สูตรเดิมสูตรหลักเด่นวิ่งรูดสองตัวเด่นมีสอง เก้าวิ่งรูดจ้าสำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าติดตัวเดิมตัวนี้ อ่างวดก่อนมาศูนย์เก้าบนเนาะ สายวิ่งสายรูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้าเด่นวิ่งรูดอยู่สองตัว สองจับคู่ คู่สุดท้ายสองเจ็ดจ้ะ ตัวเลขห่างไปนิดหนึ่งเนาะสำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจากเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ตัวเดิมถ้ามักถ้าชอบตามได้จะบ่มักบ่ชอบตัวเดิมปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะ เด่นเก้าวิ่งรูดเก้า เก้าศูนย์ตัวเดิมเนาะ เก้าหนึ่ง คู่เด่นเก้าสอง กันเด่นสี่จ้ากันเด่นสี่สุดกันจับให้สามคู่จ้างวดก่อนตรงๆเต็มๆเลยสี่ห้า สี่หก อันนี้คือสี่เจ็ดจ้ะมุมสุดท้ายเลย สามตัวบน มี สี่สองเก้าจ้ะ หกศูนย์สอง เก้าสามหกคู่สุดท้ายจะศูนย์เก้าสี่ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้า สามตัวบนเน้น เก้าสามหก หกศูนย์สอง กันจากกันจับให้สามคู่ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเน้นสี่หก เก้าหนึ่ง เก้าสาม สองเจ็ด สองหก สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาสูตรเดิมสูตรลักแนวทางมือนี้คือตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะ สำหรับลาวพัฒนาลงให้สองสูตรมีสูตรเดิมสูตรลักคือสูตรนี้เลยเนาะจ้ะแล้วก็สูตรเม็ดเดียวจ้ะสูตรเม็ดเดียวเอจอยให้เด่นตัวใดวิ่งรูดตัวใดฟันไปตัวใดกะ สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะมื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆอีกละกันเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าเอาเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามนะจ๊ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสวัสดีจ้า